เราจะไปดูความคืบหน้าเมกะโปรเจกต์ของ2ประเทศระหว่างไทยแล้วก็สปป.ลาวนะคะกับโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซจังหวัดบึงกาฬนะคะซึ่งกรมทางหลวงเนี่ยเข้าไปดำเนินการก่อสร้างความคืบหน้าของโครงการเป็นอย่างไรบ้างเราไปพูดคุยกับดร.ปณิธิเอื้อสุดกิจผู้อำนวยการกลุ่มบริหารสะพานระหว่างประเทศและด่านพรมแดนสำนักบริหารโครงการทางหลวงระหว่างประเทศกรมทางหลวงนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.ปณิธิคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชนรัศมีคุณณัฐรุตแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับผมท่านผอ.ครับปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยของเรามีสะพานมิตรภาพไทยลาว4แห่งแล้วเห็นบอกว่าล่าสุดจะมีเมกะโปรเจกต์ในการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5ด้วยถูกไหมฮะอันนี้ความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
อืม
ถูกต้องครับตอนนี้เรากำลังสร้างกันอยู่เลยนะครับสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะครับก็เดี๋ยวขอย้อนที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งก่อนนะครับก็จริงๆเราได้มีการทำความตกลงกับทางสปป.ลาวและเราได้คุยกันมาตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
60 แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างสะพานแห่งนี้นะครับเป็นแห่งที่5โดยสะพานเนี่ยครับจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่เชื่อมระหว่าง อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นเชื่อมกับเมืองปากตันแขวงบริคำไซที่สปป.ลาวนะครับซึ่งตัวนี้ครับเรา
ครับ
ก็มีการแบ่งความรับผิดชอบกันสองฝ่ายนะครับฝ่ายไทยเราก็ใช้เงินงบประมาณของเรา ฝ่ายลาวเขาก็ใช้เงินกู้จากไทยเรานี่แหละโดยสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมเสร็จแล้วพอหลังจากตกลงอะไรกันเสร็จแล้วเราก็จะมีการ ออกแบบทางวิศวกรรมศึกษาจัดทำรายละเอียดเพิ่มเติม ที่เกี่ยวข้องนะครับและเราก็ เริ่มงานตั้งแต่ส่วนเล็กๆเริ่มงานตั้งแต่เริ่มก่อสร้างแต่ปี 63 แล้วก็ได้เพิ่มเติมส่วนอื่นขึ้นมาเรื่อยๆโดยขณะนี้เนี่ยครับความคืบหน้าต่างๆโดยรวมๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 57% ครับ
อืม
ครับผมอ๋อ
ค่ะค่ะ
เห็น
ขอเล่าย้อนไปนิดนึงได้ไหมคะว่า4แห่งที่ผ่านมาเนี่ยคือนะคะช่วยอำนวยความสะดวกยังไงแล้วพอมาเป็นแห่งที่5เนี่ยจะมาเสริมเพิ่มเติมหรือสนับสนุนยังไงเพิ่มเนี่ยค่ะ
ครับผม
อืม
จาก4แห่งที่ผ่านมานะครับก็คืออาจจะขอย้อนนิดนึงกับ
อืม
อย่างที่แห่งที่1เนี่ยคืออยู่ที่หนองคายนะครับแห่งที่2อยู่ที่มุกดาหารแห่งที่3ที่นครพนมแล้วก็แห่งที่4อยู่ที่เชียงรายนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ตัวเส้นทางเหล่านี้มันจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมอย่างน้อยก็คือมันอันนึงคือเป็นความช่วยเหลือให้ทางลาวด้วยคือเขาเป็นประเทศที่ไม่สามเขาประเทศเป็นประเทศที่ไม่ได้ติดต่อกับทางทะเลดังนั้นถ้าเผื่อสมมติเขาจะเดินทางมาทางทะเลเนี่ยเขาก็จะสามารถ
ค่ะ
เดินทางผ่านสะพานเนี่ยเข้ามาในประเทศเราแล้วก็อาจจะออกไปทางภาคสมมติวิ่งมาจากทางภาคอีสานแล้วก็จะสามารถมีโครงข่ายเชื่อมโยงต่อมายังท่าเรือแหลมฉบังได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมซึ่ง
อืม อืม
แล้วก็พวกสะพานต่างๆเนี่ยอย่างมุกดาหารเนี่ยมุกดาหารก็จะเป็นอยู่บนเส้นทางที่อยู่บนทางหลวงอาเซียนที่ผ่านในประเทศไทยนะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ในโครงข่ายที่ทำให้เชื่อมโยงการเดินทางได้ไปยังหลายๆที่ครับ
อืม
ครับ
อืมค่ะดังนั้นคือพอไปเพิ่มตรงของบึงกาฬเข้าไปเป็นแห่งที่5เนี่ยเหมือนกับจะทำให้โครงข่ายเนี่ยมัน
มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
มากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะกว้างขึ้น
ใช่ครับผมอย่างของที่บึงกาฬเนี่ยครับด้วยตำแหน่งของสะพาน
ครับ
ค่ะ
ที่มันอยู่เนี่ยนะครับก็คือบริเวณตรงนั้นเนี่ยพอเชื่อมไปทางฝั่งลาวเนี่ย
อืม
มันสามารถเชื่อมไปยังถนนหมายเลข13ของลาวซึ่งเป็นถนนเส้นใหญ่ของเขาและเสร็จแล้วพอ
อ๋อ
อืม
จากสาย13เนี่ยของเขาเนี่ยก็มาเข้าสาย8ของซึ่งสามารถวิ่งต่อไปยังเวียดนามได้เลยพอ
อืม
อ๋อ
วิ่งต่อไปยังเวียดนามก็ไปเจอทางหลวงอาเซียนอีกเส้นซึ่งก็จะวิ่งสามารถวิ่งต่อขึ้นไปทางฮานอยหรือจีนตอนใต้หรือจะลงไปทางดานังก็ได้ซึ่งมันก็จะเป็นโครงข่ายเชื่อมไม่ใช่แค่ในประเทศไทยหรือประเทศลาวและมันจะ
อืม
ครับ
เป็นเชื่อมทั้งภูมิภาคอาเซียนได้เลย
โอ้มันไปต่อได้อีกนะคะทีนี้ถามถึงการแบ่งงานค่ะว่าแล้วเราแบ่งงานกันยังไงคะว่าส่วนไหนในส่วนของไทยในส่วนของสปปลาวเราแบ่งงานกันในการสร้างยังไงคะ
อ๋อ ครับ
ครับผมอย่างจากที่ทราบนั้นก็คือตรงนี้สะพานตัวนี้จะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำโขงนะครับเราจะแบ่งกันกับลาวโดยเอา ตำแหน่งกึ่งกลางของช่วงสะพานที่อยู่เหนือแม่น้ำนะครับเป็นตัวแบ่งความรับผิดชอบพูดง่ายๆก็คือช่วง
อืม
สะพานที่อยู่เหนือแม่น้ำเนี่ยจะมีกันคนละครึ่ง
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้หลังจากพอช่วงที่มาไปบนบกก็คราวนี้ก็ด้านใครด้านมันแล้ว
อา
ครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งเราทั้งทางทั้งไทยและทางลาวเนี่ยเราไม่ได้ก่อสร้างกันตัวแค่สะพานที่ข้ามแม่น้ำตัวนี้นะครับเรามีการดำเนินการส่วนอื่นๆด้วยโดยนอกจากตัวสะพานแล้วเนี่ยในของฝั่งของไทยเนี่ยเราก็จะมีการสร้างถนนเลี่ยงเมืองบึงกาฬซึ่งถนนเลี่ยงเมืองบึงกาฬเนี่ยก็จะวิ่งไปเข้าไปหาตัวสะพานเลย
อืม ครับ
นะครับผมรวมถึงก็จะมีการสร้างอาคารด่านพรมแดน ซึ่งอาคารด่านพรมแดนเนี่ยก็คือพอทุกอย่างเสร็จเนี่ยอาคารเนี่ยก็จะเป็นการพวกดำเนินการพวกด้านการตรวจคนเข้าเมืองพิธีการทางศุลกากรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
และของฝั่งไทยเราก็จะมีการสร้างลานอเนกประสงค์อยู่ที่ใต้สะพานด้วยสำหรับการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆได้
อ๋อ
ส่วนในฝั่งลาวเนี่ยก็ในส่วนที่นอกเหนือจากตัวสะพานที่ข้ามแม่น้ำโขงเขาก็จะมีการสร้างอาคารด่านพรมแดนมีถนนของฝั่งเขาด้วยเช่นกัน
อืม
ครับ
นะครับผมซึ่งตัวเลข 57% ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็รวมความคืบหน้าของงานพวกนี้ไปด้วยครับผม
ครับผมที่เห็นบอกว่ารูปลักษณะของโครงสร้างหรือว่าการก่อสร้างในครั้งนี้เองมีการดึงเอกลักษณ์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นหรืออย่างเช่นเรื่องของแคนไปด้วยอันนี้มีความเป็นมายังไงฮะ
ค่ะ อืม
ครับผมตัวนี้เนี่ยด้วยถ้าไงเราเนื่องจากมันเป็นสะพานข้ามของระหว่างสองประเทศเราก็เลยอยากจะได้นำเอาศิลปวัฒนธรรมของสองประเทศมาเป็นสัญลักษณ์
ครับ
เพื่ออยู่เพื่อแสดงถึงความแสดงวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศนี้เราก็เลย
อืม
นำแคนนะครับนำแคนมาใช้เป็นเสา
อืม
เป็นเสาจะเรียกว่าเสากระโดงก็คง พื้นปกติเสากระโดงจะเป็นเสาของเรือนะครับแต่ว่ามันจะมีเสาของสะพานนั้นมันจะมีเสาใหญ่ๆอยู่กลางสะพานอยู่ประมาณ 3-4 เสานะครับซึ่ง
ครับ
ตัวเสาใหญ่ๆเนี่ยเราจะทำหน้าตารูปร่างให้กับดูคล้ายกับแคนนะครับซึ่งเป็น
อ๋อ
ก็
อืม
เป็นแสดงถึงวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศนะครับผม
ครับผม
อืมค่ะ
ทีนี้ในมุมของการก่อสร้างครับในตอนนี้เองเนี่ยหลายพื้นที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติมีผลกระทบในการก่อสร้างทำให้ล่าช้าบ้างไหมครับ
อืม
จริงๆตัวนี้ก็มีนะครับก็ยอมรับว่ามีนะครับก็ เรื่องสถานการณ์พวกนี้หลักๆเลยฝนจะเป็นปัญหาสำหรับการก่อสร้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ที่บึงกาฬเนี่ยก็ปกติก็เป็นพื้นที่ที่ฝนตกชุกอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ช่วงเวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ยการก่อสร้างอะไรที่เราต้องทำบนบกเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีชะงักกันบ้างนะครับบางครั้งคือสมมุติเราจะเทปูนเนี่ยคือเราก็ไม่สามารถเทได้ตอนฝนตกหรือทำพื้นถนนเนี่ยแต่เราก็ต้องหยุดกันไปต้องรอพื้นแห้งจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนการก่อสร้างในน้ำก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ครับ
ครับเพราะว่าพอตอนแม่น้ำโขง ระดับน้ำสูงมากเนี่ยมันก็จะท่วมตอม่อสะพานที่เราอยู่ระหว่างสร้างเนี่ยพอท่วมตอม่อไปเลยเราก็สร้างต่อไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตาม
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาทำให้ล่าช้าจากภัยธรรมชาติพวกนี้นะครับเราก็สามารถเร่งงานได้ตอนที่ฝนไม่ได้ตกนะครับเพื่อจะได้ทำให้ทันตามแผนงานของเรานะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ นะคะทีนี้ความสำคัญของสะพานเส้นนี้ค่ะจะเอื้อประโยชน์ทั้งเรื่องการเดินทางการค้าการลงทุนหรือว่าการพัฒนาเศรษฐกิจไงบ้างคะท่านผอ.คะ
ครับผมก็อย่างที่เรียนไปพวกนี้ก็คือเมื่อครู่นี้ก็คือ สะพานเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยง
อืม
มาทางโครงข่ายหลักของเราได้อย่างสมมติถ้าเชื่อมมาฝั่งไทยแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันก็วิ่งไปสามารถวิ่งไปสนามบินไปท่าเรือแหลมฉบังไปอะไรอย่างนี้ได้ซึ่งแล้วก็ทางฝั่งลาวก็อย่างที่เป็นที่เรียนไปก็คือมันก็สามารถวิ่งไปทางจีนได้ไปทางเวียดนามได้พวกนี้มันก็จะสามารถเป็นเส้นทางขนส่งซึ่งมันก็จะเปิดเป็นทางเลือกเพิ่มเติมทำให้การขนส่งเนี่ยสะดวกมากขึ้นพอการขนส่งมากขึ้นมันก็จะเป็นการดึงดูดการลงทุนการพัฒนาเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นนะครับผม
อืม
ค่ะนะคะ
ครับผมทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อของ4แห่งที่สร้างเสร็จไปก่อนหน้านี้เองครับมีประชาชนสัญจรที่ใช้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนี่พอมีตัวเลขไหมครับ
อืม
ตัวเลขใช่ไหมครับจริงๆตัวนี้
ครับ
ตัวประชาชนสัญจรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสะพานของที่ ใช้เยอะที่สุด
ครับ
น่าจะเป็นที่สะพานที่หนองคายเป็นหลักนะครับเพราะว่า
อา
อ๋อ
สะพานอื่นๆเนี่ยมักจะเป็นการเขาเรียกไงผมเรียกว่าผมใช้คำพูดยังไงดีผมเรียกอย่างนี้แล้วกันก็คือสะพานที่หนองคายเนี่ยจะครึ่งครึ่งระหว่างการเดินทางโดยประชาชนทั่วไปนะครับกับการขนส่งสินค้าแต่สะพานอื่นๆเนี่ยสะพานอื่นเนี่ยจะค่อนข้าง
ครับ
อืม
เป็นทางการขนส่งสินค้ามากมากสักหน่อยนะ
อืม
ค่ะ
ครับอย่างของที่หนองคายผมยกหนองคายแล้วกันเพราะเป็นสะพานที่เดินทางกันเยอะนะครับคนเดินทางเข้าเนี่ยเอาช่วงครึ่งปีแรกนะครับอันนี้ช่วงครึ่งปีแรกของปี65มันก็จะเฉลี่ยเดินทางกันประมาณสักและต้นปีเนี่ยอาจจะไม่กี่คนต่อวันเพราะเนื่องจากของมันปัญหาโควิดอยู่แต่พอ
ครับ ครับ
เริ่มกลางๆปีแล้วคนจะเริ่มมาเยอะแล้วนะครับก็คือของทางพฤษภาคมก็จะประมาณ 500-600 คนต่อวันนะครับเดินทางเข้าออกนะครับผม
อืม
อืม
แต่พอมาเดือนมิถุนายนนี่เริ่มตัวเลขจะเริ่มไต่ไปถึงพันแล้วนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะท้ายที่สุดนี้ค่ะท่านผอ.มีอะไรที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคะ
ครับผมก็สำหรับจากที่ได้เรียนไปนะครับ ก็สะพานนี้นะครับ จะเป็นโครงข่าย เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายการเดินทางนะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เศรษฐกิจของทางจังหวัดบึงกาฬเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็เศรษฐกิจระหว่างภูมิภาคให้เติบโตพัฒนาขึ้นได้นะครับ ก็งั้นก็ทางกรมทางหลวงก็อยากจะขอให้ทางประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ ร่วมกันพัฒนาเพื่อประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็ถ้าหากมีประชาชนมีหรือผู้ใดต้องการสอบถามข้อมูลความคืบหน้าของโครงการเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ทางสายด่วนกรมทางหลวง 1586 นะครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม
ท่านผอ.คะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะคือนับตั้งแต่มีการสร้างสะพานระหว่างนี่นะคะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยต้องบอกเลยว่าอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องทั้งชาวไทย
ไทยลาว
แล้วก็ชาวลาวมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ชาวลาว
ดังนั้นอันนี้เป็นแห่งที่ 5 แล้วนะคะ เพิ่มโครงข่ายให้เพิ่มมากขึ้น
ใช
นะคะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมได้ประโยชน์ทั้งสิ้นเลยนะคะ
่ อืม